สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง หมีน้อยไปไหน ค่ะ ภาพคุ้นๆไหมคะตอนนั้นก็เคยเหมือนกับเคยผู้เขียนผู้วาดรูปคนนี้เขาเคยเขียนแต่ว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะค่ะตอนนั้นอะไรนะหมีน้อยอยากโตเนี่ยนะ ค่ะก็ เรื่องก็น่ารักมากเลยนะอันนี้เล่มก็บางๆด้วยนะคะหมอโอชอบนะมันอ่านง่ายดีนะคะหมีน้อยไปไหนของ Happy Kids นะ95 บาทก็อันนี้ก็ซื้อมานานเนาะสีก็เริ่มจะจืดๆจางๆหมองๆไปแล้วนะคะอ่านบ่อยเมื่อก่อนนี้อันนี้ กองนิทานมันเริ่มจะร่อยหรอนะหมอโอก็เลยต้องไปค้นหานิทานที่ยังไม่ได้รีวิวเอามารีวิวนะค่ะ อันนี้เขาบอกหมีน้อยเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่าใหญ่เพื่อนๆก็ตามไปทีละตัวทีละตัวเอ๊ะพวกเขาจะไปไหนกันนะอันเนี้ยนะเริ่มจากเจ้า เรื่องแล้วนะนี่ไง ค่ะหมีน้อยเขาก็เดินเข้าไปในป่าใหญ่นะคะเอ๊ะเขาจะไปดูเจ้าตาพริ้มทีนี้ เดินมาแล้วปรากฏอ้าวกระรอกน้อยตามมาด้วยจะไปไหนจะไปดูเจ้าหูน่ารักอ้าวระหว่างทางจิ้งจอกน้อยตามมาด้วยจะไปดูเจ้าจมูกสีชมพูแล้วก็มีกระต่ายน้อยตามมาด้วยอ้าวแมวน้อยก็ตามมานะก็คือตามมาจนเนี่ย6ตัวเขามีการนับด้วยนะเนี่ยสุดท้ายก็เจ้าแพะน้อยเขาก็จะไปดูเอ๊ะเมื่อวานนี้อ่านให้ลูกหมอโอฟังลูกหมอโอเขาก็งงว่าเอ๊ะตัวอะไรนะที่มันจะ มีแบบเนี้ยนะปรากฏ <laughs> คือตอนเป็นเด็กก็ลูกหมอโอฟังบ่อยนะพอโตมาลืมไปเฉยเลยนะคะเขาก็บอกว่านี่ไงเนี่ยนะเจ้าตัวที่นอนตาพริ้มมีหูน่ารักมีจมูกสีชมพูมีปากจิ้มลิ้มพุงนิ่มน่ารักน่าชังก็คือเจ้าตัวนี้ไม่บอกนะว่าตัวอะไรไปอ่านกันเอาเองนะคะ ค่ะแล้วก็จบนะค่ะก็อันนี้นะขออ่านผู้เขียนเรื่องนิดนึงมาร์คเยนเจนนะคะมาร์คเกิดเมื่อปี 2517 นะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะจบการศึกษาจากสถาบันศิลปะในเมืองมาสทริช หลังจบการศึกษาทำอาชีพนักวาดภาพประกอบอย่างเต็มตัวอยู่ที่เมืองวังเคมบรูกที่เดียวกันกับที่สตูดิโอของเขาตั้งอยู่มาร์คเขียนเรื่องและวาดภาพประกอบทั้งหนังสือสำหรับเด็กและผู้ใหญ่เขาวาดภาพประกอบหนังสือสำหรับเด็กมาแล้วกว่า240เรื่องหนังสือของเขาได้รับการแปลมาแล้วมากกว่า10ภาษาส่วนผู้วาดภาพนะคะซูซานเนอร์ดีเดเรนนะคะเกิดเมื่อปี 2517 เหมือนกันนะ จบการศึกษาจากสถาบันศิลปะในเมืองมาสทริชเธอเชี่ยวชาญด้านการวาดภาพประกอบหนังสือสำหรับเด็กผลงานของซูซานเนอร์ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายปัจจุบันเธอมีความสุขกับการสร้างสรรค์ผลงานหนังสือภาพสำหรับเด็กการเล่นโยคะและการเล่นสนุกกับลูกๆที่น่ารักของเธอส่วนผู้แปลก็นานกฮูกนะคะ ค่ะก็ น่ารักนะภาพมันสวยดีนะคะ ค่ะหมอโอเล่าเรื่องนิดนึง ก็หมอโอชวนไปงาน งานวังนารายณ์เนาะก็เมื่อวานนี้หมอโอก็ได้ไปนะโอ้โหสนุกมากๆเลยนะคะก็มีดอกไม้ที่สวยงามนะทั้งดอกไม้จริงดอกไม้ไม่จริงแล้วก็คนเยอะมากอากาศก็ถือว่าดีอากาศเย็นๆถ้าไปตอนช่วงเย็นๆนะ5 โมงเย็นเนี่ยนะแสงกำลังสวยเลยนะคะถ่ายรูปดอกไม้จริงก็สวยมากพอเราเดินได้พักหนึ่งก็มืดพอมืดเขาก็เปิดไฟประดับสวยมากเลยนะคะค่ะก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะแล้วก็ ค่ะอยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ